คนของแบบนี้ก็กอดได้
ยิ้มไม่ตอบ
กูจะบอกว่า
ทำไมบ้าง
กูจะไปกันแล้วนะเว้ย
ไปไหนเฮีย
เออ
ไปไหน
ทีซีเอาทุกทางเลยอ่ะแบบ
มึงจะไปอะไรมึงจะไปไหนไปจากแฟมแล้วเอ้ยตั้มเยี่ยมก่อนไปจากแฟมแล้วเหรอ
ใช่พี่น่าจะไปกันแล้วพี่
เอาดี
แต่ตอนที่กูก่อนที่กูออกมากูได้ยินเขาบอกว่า เขาจะไม่เอาเงินมึงอ่ะแค่นี้แหละแต่กูไม่รู้นะว่ากูได้อะไรต่อแต่กูได้ยินว่าเขาจะไม่เอาเงินมึง
ๆกูก็ไม่รู้แหละแล้วมึงเป็นไงบ้างอ่ะมึงคืออันนี้คือพวกมึงจบแล้วเหรอจบกันแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วกูต้องเสียบัตรประกันให้เขา80ใบ แล้วก็เงินอีก30 ล้าน
ไอเชี่ยตั้ม
ว่า
โอเคจบกับดีจีแล้วเสียบัตรประกัน80ใบ80ใบเงิน30 ล้าน
จบแล้วให้มันจบไปยังอุ้มยังไม่เสร็จเลย
ที่ก่อน
ใครขอจบอ่ะใครขอจบอ่ะเบลใครขอจบอ่ะ
พวกกูสิมึงก็รู้อยู่แล้วเล่นไปยังไง
LK ขอจบตั้ม
ก็ต้อง LK อยู่แล้ว
มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงเข้าใจปะ
กูรู้อันนี้คือพวกมึงจบแล้วคืออันนี้ทำสัญญากับทีซีหมดแล้วเหรอ
อืม
แล้วมึงจะไปไหนอะคือไปแบบไปจากที่แฟมแล้วเหรอ
อืมใช่เพื่อนเจอกันเพื่อนขอบคุณหลายๆอย่าง
เฮ้ยจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงปั่นปะเนี่ยไอ้สัตว์ไปเลยเหรอไอ้เหี้ยจบแค่นี้ไปเลยเหรอ
เองเพื่อนสู้ๆเดี๋ยวกูคุยกับแก๊งแป๊บ
เออได้เบลเพื่อนโอเค เฮ้ย
คืออะไร
ตั้มมันบอกมันจะไปกันแล้ว
แล้วเขาอยู่ๆไปอ่ะอย่างนี้มันก็มาหาเราเร็วดิพี่กูกลัวมีอะไรมาหาเราหรือเปล่า
เออเกิด
ไอ้โหลมึงพูดดิสิงคโปร์ช่วยหนูด้วย
ไม่ไอ้ตั้มแล้วโอ้โหเฮีย
อุ้ย
โอ้เชิดโอ้
ใครไม่มีที่ชุบปะ
เหมือนกูเห็นลางๆว่า
อะไรหมู
ไอบอล
แปลก
ไอบอล
ไม่ มึงฟังนะมึงฟังนะเมื่อกี้ไอ้เบลโทรมาบอกกูว่ามันจะไปแล้วนะเว้ยมันบอกอย่างเงี้ย มันบอกมันขอบคุณสำหรับทุกอย่างแล้วมันบอกว่ามันจะไปแล้ว
ยังไม่ลากันเลยนะ
เออยังไม่ตีกันเลยเชี่ยจะไปแล้วหรอ
ยังไม่ได้ตีเลย
เอาดีๆ
แล้วกูกับมึงยังไม่ได้
มันบอกว่าทีซีเอาทุกอย่างอะไรสักอย่างมันบ่นมาเลยแล้วมันก็บอกจะคุยกับแก๊งก่อนแต่ว่ากูจะไปแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ยมันบอกอย่างนี้เลยอ่ะ
มันยังไม่ได้ตีกันเลยอะไรอ่ะไดมอนด์เฮดกับ LK อ่ะเอา
อันนี้รู้ป่ะเนี่ยว่าเขาจบกันแล้วเสียบัตรประกัน80ใบ
ใช่เหรอ
เงิน30 ล้าน
เป็นคนเสียให้
เฮียเยอะจ้า
LK เสีย ต้องเทให้ด้วย
เฮียคือ
เฮียบัตรประกัน80
เป็นความรู้เป็นคนอ่ะคือตายอ่ะเป็นคนคือตายอ่ะเฮีย
ตีกันสองวัน
ถ้ามึงจะทำมึงต้องเป็น robot อ่ะฟาร์มเงินอ่ะไอ้เฮียเป็นคนคือตาย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปะตีไปแบบสักเดือน